ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็อัสสลามุอะลัยกุม ซุโมนะครับ ก็จะบอกว่าวันนี้ ผมที่ ออกไป หาของเก่าของโบราณนะครับ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดหัวใจไม่พลาด คลิป ต่อๆไปนะครับ เพื่อกันไม่เสียเวลาไปดูเลยครับ ก่อนที่จะดูรายละเอียดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ นะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้ผมได้มาแค่นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เหรียญ เหรียญก็ปกตินะครับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็จดแล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ น่าจะเป็น เหล็กเหล็กเหล็กทั่วไปนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ของเก่าของโบราณนะครับ ไม่ได้โบราณมากแล้วก็ไม่ได้เก่ามากอันนี้ผมไม่รู้ว่า กี่ปี นะครับ ทั้งหมดก็ได้แค่นี้ครับ มีแค่นี้เองครับเหรียญก็มี เก้าเหรียญนะครับสตังรูแล้วก็สองเหรียญมี รุน มีแบบนี้นะครับ ก็ไม่พูดอะไรมานะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด subscribe นะครับให้ผมได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ